สวัสดีครับท่านอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีคุณมนตรีท่านผู้ฟังครับ
ครับเป็นยังไงครับอาจารย์เป็นไปอย่างที่คาดหรือว่าผิดคาดไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวประกาศฉบับที่ 29 ที่ นักข่าวออนไลน์เข้าไปยื่นร้องศาล ในวันก่อนครับอาจารย์ครับ
คือผมเรียนว่าไอ้ ข้อกำหนดที่ออกตามพรกสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ฉบับที่ 29 เนี่ยความจริงก็ออกมา 29 ฉบับนะคุณมนตรีฮะ
ครับ
ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยนะฮะ มันเลยเถิดไป คือผมเรียนมันเป็น2ชั้นนี้นะครับคุณมนตรีไอ้ตัวพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
อืม ครับ
มันก็มีปัญหาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่มันเป็นร่างแล้วออกใหม่ๆตอนปี 2548 คุณมนตรีถ้าย้อนหลังไปคงจำได้นะครับโอ้โหนี่มัน16
ครับ
ปีแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับพวกนักกฎหมายเนี่ยก็คัดค้านกันนะฮะ ว่ามัน
ครับ
ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีมากเกินไป แล้วก็ยกเว้นไม่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้อำนาจโอ้โหอย่างกว้างขวางเหลือเกิน นะครับไอ้มาตรา 9 วงเล็บ 3เนี่ยก็เคยมีคนพูดกันไว้
ครับ
นะครับการเผยแพร่ สื่อนะครับหรือสิ่งพิมพ์หนังสือหรือสื่ออื่นใด ที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชน เกิดความหวาดกลัวเนี่ยนะครับมันอยู่ในมาตรา 9 วงเล็บ 3 อยู่แล้วนะ
ครับ
ไว้ง่ายคือ ไอ้ ข้อกำหนดฉบับที่ 29 เนี่ยก็แค่เอาตรงนี้มาใส่อยู่ในข้อกำหนด คือผมกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวพรกเองเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคยค้านกันมาตั้งแต่เมื่อ 16 ปีที่แล้ว ตอนนั้นรู้ไหมครับใครเป็นคนร่างพรกนี้
ใครครับอาจารย์ครับ
<laughs> อาจารย์วิษณุเครืองาม
อาจารย์วิษณุ
<laughs> ซึ่งเป็นรองนายกในขณะนี้
ครับ
นะครับกับใครคนรู้ไหมอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณ
อ๋อครับ
ตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นเลขาธิการครม.สองท่านเนี้ย
อืมครับฮะ
นะครับพวกเรานักกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าค้านโอ้มันมีปัญหา นะครับ ทีนี้เอาละอันที่หนึ่งตัวพรกก็มีปัญหา แล้วการใช้อำนาจตามพรกก็เลยเถิดไปอีก คือตัวพรกมีปัญหาอยู่แล้วการใช้อำนาจก็เลยกว่าพรกไปอีก นะครับเพราะว่าแม้ว่าไอ้ข้อที่หนึ่งของประกาศ
ครับ
29 เนี่ยว่าการเผยแพร่สื่อ หนังสือหรือสื่ออื่นใดที่อาจมีข้อความ อันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องจริงก็ได้ไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวเนี่ยไม่ใช่แค่เกิดความหวาดกลัวนะอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวแค่อาจจะนะ
อืม
ไม่รู้ใครแล้วมันจะใครตีความนะครับอันนี้คือประเด็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็ยังพูดว่ามันมาตามนี่อันนี้ก๊อปปี้คำมา จากพรก ตัวพรกเลยนะมาตรา
ครับ
9 วงเล็บ 3 ข้อกำหนดฉบับ 29 ก็แค่ก๊อปปี้มาแต่ส่วนที่ผิดแง่ๆเลยนะครับคือส่วนที่2ของข้อ 1 นะครับ คือ โทษทีข้อ2นะครับข้อ2เนี่ย คือไอ้ข้อ1เนี่ยมันมี2อย่างมันมี2ข้อนะคุณมนตรีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ข้อ1คือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสื่ออื่นใด ที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเป็นข่าวลวง
อืมฮะ
ไอ้การเป็นข่าวลวงเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับคือข่าวลวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ส่วนที่เรามีปัญหาคือข่าวจริง เรื่องจริง
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่รัฐตีความว่าไอ้เขียนมาเผยแพร่แบบเนี้ยประชาชนจะเกิดความหวาดกลัวก็เลยเล่นงาน นี่อำนาจในการเล่นงานนะอยู่ที่ข้อ 2ข้อ2คือก็ให้กสทช.ตรวจสอบ
ครับ
IP address
อืม
แล้วก็ตัดอินเทอร์เน็ตเลย
ครับ
นะอันเนี้ย ผมเรียนว่าไม่มีในพรก.ครับในมาตรา 9อำนาจในการออกข้อกำหนดเนี่ยอยู่ที่มาตรา9นะครับสถานการณ์ฉุกเฉินอำนาจนายกอยู่ที่มาตรา9ซึ่งไม่มีอำนาจตัดอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ
ไม่มี
ฮะ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ทำให้ศาลท่านเห็นว่านี่เลยเถิดกว่ากฎหมายท่านเลยคุ้มครองชั่วคราว
อืม
นะครับแล้วร้ายกว่านั้นนะครับเรื่องนี้ ถ้าฝ่าฝืนขึ้นมานะครับก็มีโทษจำคุก สูงสุดถึง2ปีนะคุณมนตรี
ครับปรับ40,000ทั้งจำทั้งปรับก็มีอยู่ในนั้น
ไอ้ปรับเนี่ยยังพอทำเนามันจำคุกถึง2ปีอะ
อืมครับฮะ
นะครับถ้าหากผม เราเผยแพร่ข่าวจริง เอาเช่น ทำไงดีตอนนี้เตียงไม่พอทำไงดีคนตายวัน 100 200ทำไงดียาฟาวิพิลาเวียจะหมดอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับธรรมศาสตร์ไปจองตู้คอนเทนเนอร์มาเพราะไม่สามารถมีอันนี้ถือว่าตกใจนะอาจารย์นะ
นะครับทั้งหมดนี้ อะไรเงี้ย ฟังแล้วมันอาจเกิดความหวาดกลัวไหมฮะคุณมนตรี
เกิด ครับฮะ
หลายคนฟังแล้วกลัวเลยนะ
ครับ
แล้วจะเล่นแล้วยังไงเล่นงานได้ไหมเอาไงดี
อืม
คืออันเนี้ยผมว่ามันมีปัญหามาก
ครับ
นะครับในการที่จะ เรื่องจริงที่อาจทำให้เกิดความหวาดกลัว
ครับ
แล้วจะติดคุกถึง2ปีเนี่ยตัดอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่พอนะ
ครับ
ติดคุก2ปีนะครับ แต่ส่วนที่เลยเถิดไปและศาลท่านสั่งให้ระงับการใช้อำนาจตามข้อกำหนดเนี่ยก็คือส่วนที่ตัดอินเทอร์เน็ตแหละเพราะไม่มีอำนาจนี้
ครับ
นะครับอยู่ในพรก.คือเลยเถิดไป ผมเรียนว่า เข้าประเด็นเลยนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ประชุมครม.เนี่ยนะครับผมก็เสนอเนี่ยว่าจะเขียนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน นะครับผมเสนอครม.ครับท่านนายกครับ ยกเลิกเถอะครับ
อื
ไอ้ประกาศฉบับไอ้ข้อกำหนดฉบับ29ยกเลิกเถอะ
ม ครับ
นะครับศาลท่านมีคำสั่งแบบนี้แล้วอย่าให้เสียหน้ามากไปกว่านี้เลย ถอยเถอะ
ถ้าอาจารย์ผมเห็น
สื่อมวลชนเขาคัดค้านขนาดนี้
ครับ ผมเห็นข้อความบางข้อความที่ศาลท่านใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง การตัดอินเทอร์เน็ตและก็เรื่องของข่าวที่ทำให้เกิดความหวาดกลัวศาลท่านใช้คำว่าขัดรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เหมือนกับแม้จะยังไม่ใช่เป็นการตัดสินแต่เป็นการคุ้มครองชั่วคราวแต่ใช้เนื้อหาข้อความที่เหมือนกับเป็นการกึ่งตัดสินไปแล้วว่านี่คือขัดรัฐธรรมนูญอาจารย์
คือมันอย่างนี้ฮะ คือถ้าท่านคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยแปลว่า 50ละ
อืม
มี 50% แล้วครับว่าท่านเห็นว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเข้าข่าย
ครับ
แต่ว่า ด้วยความที่จะใช้เวลาในการพิจารณามันต้องมีการนำสืบมีการอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
โต้แย้งกัน แต่ท่านเห็นแล้วว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันใช่ละท่านก็เลยขออ่ะถ้างั้นก็คุ้มครองไว้ก่อนให้หยุดก่อน
ครับ
สตาร์ฟไว้ก่อนรัฐบาลหยุดนะอย่าเพิ่งใช้อำนาจตามนี้
ครับ
ไม่งั้นจะเสียหายไว้ง่ายคือครึ่งหนึ่งอ่ะมันไปแล้วว่ามันมาทางเนี้ย
ครับ
นะครับคือเอาง่ายๆครับ การเผยแพร่เรื่องจริงแล้วติดคุก2 ปีเนี่ยคุณมนตรี
อืม
มันคิดว่ามันเกินเลยไปกว่า เกินเลยไปไหมล่ะครับเพราะว่า
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย บุคคลย่อมมีเสรีภาพ ในการพูดการแสดงความคิดเห็นการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ พูดเรื่องจริงเนี่ยนะครับแล้วเจ้าที่รัฐบอกว่าเนี่ยอาจทำให้เกิดความหวาดกลัวจับเลยครับอาจแจ้งตามตัวก่อนคือที่เขาต้องมีผ่านขั้นตอนสวทชกสทชว่า
ฮะ ฮะ
อ้าวใครล่ะเป็นคนเผยแพร่ข้อความนี้ใน Twitter และใน Facebook
อืมฮะ
เอาไปตามดู IP address สิตามตัวเจอปั๊บดำเนินคดีตัดเน็ตดำเนินคดี
โอ้ ครับ
ไอ้เรื่องการตัด IP address ก็มีปัญหานะครับเพราะบางที IP address เนี่ย มันใช้หลายคน IP address หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันกระทบหลายคนแล้วช่วงอันนี้สื่อมวลชนประเด็นเขาก็ดีนะครับสื่อออนไลน์ที่เขาไปท้วงเนี่ย ก็บอกว่าตอนนี้ ต้องเข้าลงทะเบียนหมอพร้อมในการฉีดวัคซีน
อืม
นะครับในการรับความช่วยเหลือในการอะไรก็แล้วแต่ไปตัดเน็ตคนก็เดือดร้อนเข้าไปใหญ่สิ
ครับ
แล้วบางทีไปตัดเอาคนซึ่งเขาไม่ได้ไปเขียนน่ะคือปัญหามันเยอะมาก นะครับ
ครับฮะ
สรุปคือว่าผมเสนอนะครับพรุ่งนี้ประชุมครม.ถอยเถอะครับ
อืม
นะครับสื่อมวลชนเขาทักท้วงขนาดนี้ศาลท่านคุ้มครองชั่วคราวแล้วถอยเถอะ
ครับ
นะครับแล้วถอยมาแล้วจากนี้ไปอย่าทำอีก
ครับ ถอยเฉพาะบางข้อที่มีปัญหาหรือว่าทั้งฉบับครับอาจารย์
จากนี้ไปให้ใช้อำนาจ เลิกทั้ง 29เลยครับมันต้องเลิกหมดอะ
โอ้ ครับฮะ
เอาเหลือแค่
ฮะ
fake news ก็ได้อะ
ครับ
ถ้า fake news ก็อยู่ในพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่าโอเคถ้า fake news ก็ยังว่าเพราะเป็นข่าวลวงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไอ้ท่อนที่ว่าเป็นข่าวจริงแล้วจะมาเล่นงานกันเนี่ยอันนี้ต้องหยุดเลย
ครับ
ต้องถอย นะครับ แล้ว จากนี้ไปนะครับ ให้ใช้อำนาจตามพรก.ให้ ตรงวัตถุประสงค์ของพรก.ฮะพรก.ที่ชื่อว่าพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเขามีพรก.ตัวนี้มาเนี่ย
ครับ
นะครับไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามได้นะฮะ ท่านยังจะตอบตรงอยู่กับเมื่อ ปี 2548 หรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยการบริหารราชการแบบปกติมันแก้ปัญหาไม่ทัน
ครับ
นะครับจึงให้อำนาจพิเศษ เพื่อสามารถจะบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีต่อการแก้ไขสถานการณ์ นะครับจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างจัดหาอะไรก็แล้วแต่ให้มันทัน ต่อการแก้ปัญหาให้ประชาชน
ครับ
แต่เราดูสิครับคุณมนตรีรัฐบาลเขาเอาแต่ ออกข้อกำหนดมา บริหารประชาชนครับไม่เห็นจัดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเลย
อืม ที่ยังมีขั้นตอนมากมายในการที่จะต้องผ่านหลายๆส่วนอันนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
ก็จะเรียนว่า ก็นั่นแหละครับจัดซื้อจัดจ้างให้มันบริหารราชการแบบพิเศษสิครับให้มันแก้ปัญหาได้ทันอ่ะ
อืม อืม ครับ
ทั้งการหาวัคซีนหาเตียง นะครับทั้งเรื่องของการหายา มารักษา อุปกรณ์ทางการแพทย์และอื่นๆนะครับความจริงทางแก้เนี่ยมันมีหมดแล้ว
ครับ
นะครับแค่บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินให้เป็นนั่นเองครับ
อืมฮะฮะ
บริหารราชการแบบปกติเนี่ยนะครับมันแก้ปัญหาไม่ได้ทีนี้ท่านเอาแต่บริหารประชาชนเนี่ยผมใช้คำนี้แหละ
ครับ
คือมาออกข้อกำหนดมาบังคับประชาชนมาปิดปากสื่อมวลชนอะไรแบบเนี้ย
อื ม
อันนี้ต้องเลิก
ครับ ฮะ
นะครับทีนี้ก็มาถึงข้อที่คุณมนตรีถามไว้ใช่ไหมครับเชิญ
ครับ ประเด็นเรื่องอีกฉบับหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
คือผมเนี่ยเดี๋ยวเรียนท่านอาจารย์ทราบนิดหนึ่งก็คือวันอังคารที่แล้วผมก็ไม่ทราบมาก่อนแต่ได้คุยกับท่านอาจารย์จรัญภักดีธนากุลซึ่งอาจารย์ไปเป็นหนึ่งในคณะ ทำงาน ในเรื่องแก้ไขพรกฉุกเฉินที่ ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ ของโรงพยาบาลรัฐด้วยก็ตามเพราะ
ครับ
พรกฉุกเฉินที่ใช้อยู่นั้นเนี่ย ไป ดูแล เฉพาะบางส่วนนะครับซึ่งการฟ้องร้องถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยก็หน่วยงานจะเป็นผู้รับภาระในการที่จะรับผิดชอบทางแพ่งทางอะไรก็ว่ากันไปแต่พอเอามาใช้กับเรื่องของโควิดเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้ครอบคลุมไปถึง บุคลากรที่อยู่ในส่วนของโรงพยาบาลไม่ว่ารัฐหรือเอกชนอีกเยอะก็เลยจะต้องไปเพิ่มตรงนี้และก็ให้มีผล ย้อนหลังไปตั้งแต่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเมื่อวันที่ 25-26 มีนาคมปีที่แล้วย้อนหลังไปเลยไอ้ตรงเนี้ยก็พอเข้าใจได้แต่ล่าสุดที่ปรากฏเป็นข่าวไม่ได้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาแต่ครอบคลุมไปถึงการบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีนด้วยอาจารย์ครับ
คือผมเรียนว่างี้ครับมันอยู่ที่ข้อ 17นะฮะไอ้มาตรา17ของพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
นะครับคือมาตรา16เนี่ยก็บอกว่าการใช้อำนาจตามพรกเนี่ยไม่อยู่ในเขตหน้าศาลปกครอง นะครับและมาตรา 17 ของพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 คือผมเรียนท่านผู้ฟังนะฮะเดี๋ยวจะงงนะฮะ คือนายกเนี่ยเขามีอำนาจในการ ออกประกาศต่างๆออกข้อกำหนดต่างๆมาห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามนั่นสั่งนั่นสั่งนี่เนี่ย ก็มีอำนาจตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นะครับซึ่งมาตรา
ครับ
9 เนี่ยจะเป็นมาตราที่ให้อำนาจแก่นายกครับเมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็มีอำนาจตามมาตรา 9 ออกต่างๆออกมานะครับทีนี้ไอ้มาตรา 16 ของพรก.สถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ บอกว่าการใช้อำนาจตามพรก.นี้นะครับไม่อยู่ในเขตหน้าศาลปกครอง
อืม
คุณมนตรี
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
สื่อเลยไปฟ้องศาลแพ่งไง แล้วมาตรา 17 เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับว่าการใช้อำนาจตามพรก.เนี่ย นะครับเจ้าพนักงานผู้ใช้อำนาจตามพรก.นี้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัย นะครับหากเป็นการใช้อำนาจโดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติและพอสมควรแก่เหตุ
ครับ
นะครับทีนี้ก็ต้องตีความนะครับ คือเจ้าพนักงานที่ใช้อำนาจตามพรก.เนี่ยมันหมายถึงพนักงานของรัฐ หรือเอกชนด้วยใช่ไหมฮะถ้าอ่านดูมันก็
ครับ
เขาใช้คำที่ดูเหมือนก็จะคุ้มครองเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐไง
ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูครับว่า คือตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจตามพรก.ข้อกำหนดที่ออกมาเนี่ยมาตรา 17 มันคุ้มครองไง
ครับ
แต่คุ้มครองเฉพาะกรณีที่ใช้อำนาจพอสมควรแก่เหตุไม่เลือกปฏิบัตินะครับ
ครับ
และโดยสุจริตนะครับถ้าทุจริต นะครับเกินกว่าเหตุแล้วเลือกปฏิบัติเนี่ยนะฮะก็พรก.นี้ก็ไม่คุ้มครอง
ครับ
ทีนี้ มันรวมไปถึงเรื่องการจัดหาวัคซีนเนี่ย อันนี้ต้องไปดูแล้วครับว่าไอ้หน้าตาที่ออกมาเนี่ยมันยังไง
อืม
คือที่พูดกันอยู่เหมือนกับว่า จัดหาวัคซีนล่าช้าแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยจะเกิดการออกพรก.มานิรโทษกรรมตัวเองอะไรแบบเนี้ย
ล่าช้าด้วย มันมีประเด็นอื่นด้วยจารย์เขาไผ่นั่นก็คือนอกเหนือจากความล่าช้าแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการจัดซื้อ
ที่ ครับ ครับ
ประเด็นว่าทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นทำไมไม่ยี่ห้อนี้แล้วก็ราคาก็ดูเหมือนแต่ละล็อตแต่ละครั้งก็ถี่ห่างก็ไม่เท่ากันก็เลยเป็นประเด็น
ครับ
หลายๆมิติด้วยกันในเรื่องของวัคซีน
ครับคืออันเนี้ยผมเรียนคุณมนตรีกับท่านผู้ฟังว่าผมยังไม่เห็นตัว
ครับ
ร่างนะครับร่างกฎหมายร่างพรก.หรือร่างข้อกำหนดที่ออกมา
ครับ
คือมันมีสองแบบซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นแบบไหนถ้าคุณมนตรีทราบ นะครับก็ จะได้คุยกันต่อได้นะครับถ้าบอกได้ว่าเป็นแบบไหน
ครับผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเห็นได้เป็นข่าวว่าพรกนิรโทษกรรม เกี่ยวกับ
โอเคมันมีสองแบบครับคุณมนตรี
ครับ
แบบแรกคือรัฐบาลออกข้อกำหนดออกมา
ครับ
ตามอำนาจตามพรก.ฉบับ 2548 นะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นแบบที่2มากกว่าแบบที่2คือออกเป็นพรกใหม่มาเลย
อืม
นะครับเป็นพรกอีกฉบับหนึ่งเข้าสภาเลยนะครับ
ครับ ครับ
พระราชกำหนดนิรโทษกรรมผู้ซึ่งรับผิดชอบต่อการจัดหา วัคซีนเอาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับอันนี้เป็นอีกตัวเลยฮะ
ครับ
ต้องเข้าสภาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าออกข้อกำหนดตามพรก2548เนี่ยนะครับ การบริหารราชการในการฉุกเฉินเนี่ยไม่ต้องเข้าสภา
ครับ
นะครับนายกก็ประกาศไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะมีอำนาจตามมาตรา 9 ของพรก2548อยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมเข้าใจว่าที่เขาจะออกเนี่ยไม่ใช่ข้อกำหนดแต่ออกเป็นพรกใหม่ฉบับหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับคุณมนตรี
ถ้าอาจารย์เท่าที่คุยกับท่านอาจารย์จรัญวันก่อนเป็นการตราพระราชกำหนดเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมอำนาจ
นั่นไง
ให้ในมาตรา 17 ให้มันครอบคลุม
อ๋อก็คือเท่ากับออกพรกมาแก้
แก้พรก
พรกเดิม
เพิ่มเติมฮะ แก้ไขเพิ่มเติม
อ๋อก็คือออกเป็นพรกนั่นเองไม่ได้ออกข้อกำหนดก็ต้องเข้าสภา นะครับแต่เข้าสภาคือพรกเนี่ยเรียนท่านผู้ฟังนี้นะครับว่า
เพื่อยืนยัน
พรกเนี่ยสถานะเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเนี่ยมันเท่ากับพรบ
ครับ
คือเท่ากับพระราชบัญญัติแต่ความแตกต่างคือถ้าเป็นพรบเนี่ย รัฐบาลเสนอได้แค่ร่างพรบ
ครับ
แล้วต้องให้สภาเห็นชอบตั้งแต่สภาผู้แทนผ่านไปวุฒิสภาแล้วถึงจะมาประกาศใช้ นะครับแต่ถ้าเป็นพรกนี่คือถึงว่าสถานการณ์ที่ว่ามีความเร่งด่วน นะครับจำเป็นต้องออกกฎหมายมาก่อนเข้าสภา ไว้ทีหลังก็จะเกิดการออกกฎหมายระดับเท่าพรบออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าสภา
ครับ
อันเนี้ยก็คือจะออกพรกมาแก้มาตรา 17 เพื่อขยายความรวมถึง
อืม
เอกชนหรือว่าผู้บริหาร
ครับ
ในรัฐบาลนะครับเพื่อคุมไปถึงเรื่องการจัดหาจัดซื้อวัคซีนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นความแตกต่างคือว่าเขาก็จะออกพรก มาก่อนเลย
อืม
นะครับแล้วจากนั้นก็เข้าสภา
ครับ
ทีนี้พอเข้าสภาเนี่ยนะครับมันไม่มีการมาแก้ไขถ้อยคำอีกนะครับ มันจะแค่รับหรือไม่รับทั้งร่างเลย
อื ม นั่นคือ
รัฐบาลถ้ามีเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนก็ผ่านอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าคงอภิปรายคงอะไรกันหนักอะ
ครับ
ถ้าเกิดถึงขนาดที่คุณมนตรีได้ตั้งประเด็นขึ้นมานะครับ ผมว่าถึงขนาดต้อง มีการประท้วงแน่เลยถ้ามันขนาดนั้นนะ
อืม ครับ
ครับ
คือ
ถ้าหากว่าจะออกมานิรโทษกรรมตัวเองถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะคล้ายๆกับที่เคยเกิดมาเลยครับจะเป็นชนวนเลยคุณมนตรี
ฮะคือตอนแรก
จะได้ไหมครับชนวนเนี่ย
อืม <laughs> ครับ
ที่เกิดการประท้วง ในอดีตเนี่ยนะครับจนรัฐบาลถึงกับพังเนี่ยนะครับก็ทำนองนี้แหละปี2556นะครับปลายปีเนี่ย
ฮะ อื ม ครับ
ก็ออกพรกนิรโทษกรรมคุณทักษิณใช่ไหมครับ
ครับฉบับสุดซอยนั่นนะฮะ
นั่นแหละครับกปปสเลยจุดติดเลยนะครับคราวนี้ก็จะ
อื ม ครับ
ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับยังจำบทเรียนในอดีตได้ของอีกฝ่ายหนึ่งนะที่โดนมาเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นเหตุที่ทำให้ท่านนายกเนี่ยยึดอำนาจสำเร็จเนี่ยนะ
อืม
ชนวนมาจากไหนครับมาจากพรก.สุดซอย
ครับ อืมอาจารย์กำลังจะบอกว่าต้องพิจารณาให้ดีระวังจะซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีต
นะครับใน จุดติดแน่ครับ จุดติดแน่นอน
ถ้าอาจารย์ถ้าเกิดว่าตีวงแคบเข้ามาเฉพาะในส่วนของบุคลากรที่เขาปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตนะฮะในการดูแลรักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้ออาจจะเสียชีวิตและถูกฟ้องร้องไอ้ตรงเนี้ยน่าจะพออธิบายได้แต่ถ้าโยงครอบคลุมไปถึง การจัดซื้อจัดหาบริหารจัดการวัคซีนที่ถูกมองว่ามันอาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาดตรงไหนไหมไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะครอบจักรวาลไปไหมครับอาจารย์
ครับนั่นแหละครับถ้าหากถึงขนาดที่เรียกว่าสุดซอยอย่างที่ว่าเนี่ยก็สุดซอยเหมือนกันนะคุณมนตรี
ครับ
ผมว่ามีประท้วงครับจากที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็จะจุดติดหนักขึ้นไปอีกครับ
ก็ถือว่าอาจารย์ได้
ผมคิด ว่าต้องทำให้มันอย่าให้มันเลยเถิดไปครับ
ครับ
ครับความจริงใครทำอะไร ได้ผลอย่างไรก็ต้องรับผลไปตามนั้นใช่ไหมครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่า
ครับ
จริงๆหน้าตามเป็นยังไงคุณมนตรีผมเองก็คงจะพูดให้ไกลกว่านี้ไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ก็พูดขออนุญาตพูดเป็นทำนองเตือน สติรัฐบาลเอาไว้นะครับว่าในอดีตมันเคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วแบบนี้ทีนี้ จะพูดล่วงหน้าไปมากก็ไม่ดีเพราะไม่เห็นหน้าตาเลยว่าไอ้พรกฉบับที่จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามี การจัดทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะเข้า ต้องนำเข้าสภา โดยไม่ชักช้าเนี่ยก็คงจะได้เห็น
มันอย่างนี้ฮะคุณมนตรีมันจะประกาศใช้ก่อนเลยไง
ครับ ครับ
พรกคือมันประกาศใช้เลยมีผลเลย
อย่างนั้นพรุ่งนี้เข้าครม.
แล้วถึงต้องเข้าสภา
สิอาจารย์ทั้งนั้นนะ
ผมว่าเป็นไปได้รอฟังข่าวนะ
พรุ่ง ครับถ้าเข้าครม.เสร็จปุ๊บก็คงจะได้เห็นเนื้อหาว่าครอบคลุมไป
ก็ได้ทูลเกล้าเลย พอประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาก็มีผลเลย
ครับ
แล้วต้องเข้าสภาเลย
ครับ
นะครับเข้าสภาในโดยไม่ชักช้า แต่มันจะมีผลเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกเชื้อหนึ่งอีกชนวนหนึ่งที่จะไปโยงกับเรื่องของการเมืองร้อนๆ ทั้งบนถนนแล้วก็ ในเรื่อง
ผมเรียนว่ามันไม่ใช่ชนวนนะคุณมนตรี
ครับ
มันเป็นน้ำมันเลยนะ
โอ้ รัฐบาลฟัง
มันลาดเข้า ไฟมันคุอยู่เนี่ยมันลุก
ครับ
ดับดับแบบว่ามันติดอยู่อะตอนเนี้ยไฟมันติดอยู่ สุมๆกันอยู่ตอนเนี้ยนะครับตอนนี้คือถ้าเกิดทำอย่างที่ว่าเนี่ยมันคือไม่ใช่แค่ชนวนนะ
ครับ ครับ ครับ
มันคือลาดสาดน้ำมันเลยนะ
ครับ
เข้ากองไฟผมว่าต้อง คือเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ครับพรุ่งนี้รอดูถ้าอาจารย์มีรายละเอียดก็คง
ครับแล้ววันจันทร์หน้าก็มาคุยกันต่อ
ครับวันนี้
นะครับพอจะเข้าสภาคงเป็นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนี้ครับ
ครับ
ถ้าเข้าสมรพรุ่งนี้นะครับ
ครับเอางั้นเดี๋ยววันจันทร์หน้าหยิบจับตรงนี้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งถ้ามันมีรายละเอียดมาขอบพระคุณครับคืนนี้ครับอาจารย์ปริญญาครับ
ครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตรกุล